สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เฮ็ดอาหารเย็นเนาะค่ะ อาหารเย็นวันนี้ แม่ครัวบ้านนอกสิต้มหน่อไม้นะคะหน่อไม้ ต้มแกงจืด หน่อไม้ แกงจืดหน่อไม้นะคะหน่อไม้ไผ่ตรงเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยหน่อใหญ่ๆนะคะพี่น้องนั่นแหละ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกก็สิแกงใส่กับ ปีกไก่ท่อนบนเนาะค่ะเนาะ ค่ะไปค่ะ ไปเฮ็ดนำกันค่ะพี่น้องม่วนๆเนาะค่ะเฮ็ดกับข้าวนะคะอาหารเย็น มาแลงนี่ก็จะมี แกงจืดหน่อไม้ใส่ปีกไก่นะคะแล้วก็จะมี น้ำพริก นะคะ น้ำพริกกะปิปลาทูนะคะแล้วก็สิมี ว่าสิผัดวุ้นเส้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะไปม่วนๆนำกันค่ะ ค่ะพี่น้องหน่อไม้อันนี้เนาะค่ะนะนี่หน่อไม้ ครัวบ้านนอกก็จะ ซอยเนาะค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเคียงก่อนค่ะพี่น้อง ซอย ซื้อมาว่านนะคะพี่น้อง อ่อนๆนะคะพี่น้องเนาะ เอาอ่อนๆเลยค่ะพี่น้อง ไม่ค่อยอ่อนนะคะ พี่น้อง สิ หั่นแนวนี้นะคะพี่น้อง สองหม้อเลยค่ะพี่น้องจัง สิพอแล้วค่ะใส่บาตรตั้งค่ะพี่น้อง ค่ะ ไปเบิ่งมาต้มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องต้มแล้วค่ะ เกลือใส่จักหน่อยนะคะพี่น้องเนาะ เกลือใส่จักหน่อยนะคะพี่น้อง คนจักหน่อยเนาะค่ะ ต้มใส่กระทะพี่น้องสิได้เห็นนะคะ ค่ะหม้อนี่เขาก็ต้มนะคะเนาะ พอตัวนี้ จืดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เขาก็สิเอาไปใส่หม้อพุ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะหม้อนี่แม่ครัวบ้านนอกสิ ต้ม เวลาอันหน่อไม้มันจืดเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกก็ตำ สามเกลือใส่เนาะค่ะเนาะ สามเกลือ สามเกลือ กระเทียมพริกไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำใส่น้ำเลย เนาะค่ะพี่น้อง ใส่เนาะค่ะ ก็บ้านนอกปรุงไปเลยนะคะพี่น้องเนาะ เอา เกลือใส่ เอาเกลือใส่นะคะพี่น้อง ซอสปรุงรสใส่นะคะ ตาลปี๊บนะคะพี่น้องตาลปี๊บใส่ ไปจักหน่อยนะคะ หน่อไม้กำลังเดือดถ่ายมันจืดนะคะ จืดสะก่อน มันเดือดแล้วสิเอาไก่ใส่ค่ะพี่น้อง ค่ะแม่ครัวบ้านนอกก็สิเอาไก่ใส่นะคะพี่น้องปีกไก่บนนะคะพี่น้องเนาะใส่ไปเลย ใส่เป็นปีกไปเลยนะคะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกก็จะบ่สับนะคะ ต้มถ่าหน่อไม้เนาะค่ะ ต้มถ่าหน่อไม้ เอ้พี่น้อง เดี๋ยวสักก่อน ค่ะ พี่น้องเดือดแล้วนะ โอ้ยสุกแล้วนะคะ จืดแล้ว เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกซิมเบิ่งแล้วนะคะ จืดแล้ว เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกก็สิเอาไปเทน้ำออกนะคะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเอามาใส่หม้อโน่นเนาะค่ะ ค่ะล้างเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง เอาไปเทน้ำออกแล้วก็ล้างอีกน้ำหนึ่งนะคะพี่น้องน้ำหนึ่งสองน้ำก็ว่ากันไปเนาะแต่แม่ครัวล้างสองน้ำนะคะ ค่ะ ไปเนาะค่ะพี่น้อง ตักใส่เลยนะคะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะไปตำน้ำพริกกัน นะคะกับข้าวมื้อนี้ แต่ว่าอย่าเปิดไฟแฮงนะคะพี่น้อง ถ้า พอมันเดือดแล้วก็หรี่เลยนะคะเดี๋ยวน้ำมันสิ ข้นเกินไปมันบ่เป็นตากินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ น้ำมันใสๆมันจังอร่อยค่ะ เฮ็ดไฟรุ่มๆให้มันเดือดปุดๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้มหน่อไม้ใส่ปีกไก่เนาะค่ะ ใส่กระดูกหมูก็ได้ถ้าบ่มักไก่เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันเข้ากันกับไก่เด้ค่ะพี่น้อง นี่เนาะ มันเข้ากัน นะคะพี่น้อง มันไว้จังซี่แหละค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องตำน้ำพริกกันบาดนี้ใส่น้ำตาลลงไปเนาะค่ะ ตำน้ำพริกกะปิเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกเอาน้ำอันนี้กันหนังสือพิมพ์ฮองไปแล้วค่ะพี่น้อง มัน ดังโปกโปกโพด ฮองมันสิหนาๆ ใส่พริกกะเหรี่ยงด้วยค่ะพี่น้อง พริกกระเดื่องก็หอมดีเลยค่ะพี่น้องเผ็ดพร้อม สะใจดี บาย ไอ้นี่ก็เดือดพอดีนะคะดี นี่ก็มา ตักฟองออกก่อนค่ะ มาใหม่นะคะ เดือดเดือด เดี๋ยวเอาเพิ่นลุ่มๆไปยังสี่นะคะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง นะคะ เดือดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเอาลุ่มๆไว้นะคะพี่น้องรีไฟแล้วนะคะ ค่ะตำไปเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตำพริกให้มันแหลกกันจักหน่อยนะคะ แม่ครัวบ้านนอกสิเอากะปิใส่นะคะกะปิปิ้งแล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้อง พริกกะปิ แม่ครัวบ้านนอกสิเอาน้ำตาล ใส่นะคะพี่น้อง ตาลใส่ ว่าวใส่นะคะ บักนาวใส่มันจังสิเอาบักเขือพวงใส่มันจังสิบ่ดำเนาะค่ะพี่น้อง เขือพวงใส่เขือพวงกระลางแล้วนะคะ เด็ดมะเขือพวงใส่นะคะพี่น้อง มันเข้ากันต่อค่ะพี่น้อง ต้มหน่อไม้เนาะ ต้มหน่อไม้ กับแจ่วกะปิเนาะค่ะ ถือกัน พี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ ตำข้างๆเอาค่ะพี่น้องมันสิกระเด็นเข้าตา ถ้าบ่ใส่อันนี้มันดำเนาะค่ะพี่น้องถ้าบ่ใส่บักนาวลงไปมันสิดำ ตำค่อยๆเอา นะคะพี่น้อง มาเอามันพ่อได้ค่ะไปใส่อีก ใส่มะนาวอีกค่ะ มัน เปรี้ยวๆหวานๆเนาะค่ะมันกิน นัวๆจักหน่อยค่ะ บ้านสิกินเปรี้ยวจักหน่อยแต่แม่ครัวบ้านนอกบ่มักเปรี้ยวค่ะ ใส่น้ำปลาเนาะค่ะพี่น้อง ปลาเบิดเดี๋ยวไปเอาใหม่ นะคะ ออกประมาณนี้นะคะพี่น้อง แซ่บค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปคั่วบ้านนอกตักใส่ ถุง ค่ะพี่น้อง เนาะ แล้วกับข้าวก็มาพอดี นี่ค่ะ เอา พริกใส่เป็นหน่วยนะคะพี่น้องเนาะ นี่ ใส่เป็นหน่วยไปเลยค่ะ เด็ดอันนี้ใส่อีก แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิไปซื้อ สิไปเอาปลาทูค่ะปลาทูสั่งเข้าไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะนี่เรียบร้อยแล้วน้ำพริกเนาะค่ะ ค่ะทอดปลาทูค่ะพี่น้องแบบนี้ ทอดปลาทูเนาะค่ะพี่น้อง ด้วย คือกระเด็นไกลค่ะ ตอนแบบมันสุกนะคะพี่น้องค่ะปลาทูทอดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้แม่ครัวบ้านนอกกะสิทอดชะอมเนาะค่ะ ค่ะชะอมด้วยนะคะพี่น้อง กินกับน้ำพริกนะคะ มาค่ะพี่น้อง ค่ะ เอาค่ะพี่น้องผักชะอม อ้าวมันไหม้แล้วบ่พี่น้อง บ่ไหม้นะคะพี่น้อง เออ บ่ทันไหม้นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง อ๋อค่ะ ค่ะพี่น้อง ผัดวุ้นเส้นค่ะบาดนี้ ไก่ลงแล้วค่ะพี่น้อง ไก่นะคะ ใส่สองหน่วย ใส่เต้าหู้เนาะค่ะพี่น้อง ใส่เห็ดหูหนูขาวค่ะ ตีไฟจักหน่อยค่ะพี่น้อง ไข่บ่ข้นค่ะพี่น้อง แลงแม่ครัวบ้านนอกสิกินซุปหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะพี่น้อง ปรุงเครื่องนะคะ ซอสปรุงรส ตาล ใส่หอมหัวใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง ไฟจักหน่อย เต้าหู้มันสิพาเหลืองแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ครัวบ้านนอกก็สิใส่ ใส่ถั่วงอกเนาะค่ะ ค่ะ พี่น้องต้นหอมกับถั่วงอกใส่ไปพร้อมกันเลยเนาะค่ะ กินซื่อๆก็ได้ผู้บ่กินข้าวนะคะ ผู้บ่กินข้าวบ่กินข้าวเย็นก็กินผัดถั่วงอกไปนะคะพี่น้อง นะ ผัดไอ้นี่ค่ะผัดวุ้นเส้นใช้ถั่วงอกนะคะ ชิมมาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกันนะชิมมันนะคะ โอ้ อร่อยค่ะพี่น้อง เนาะ แล้วก็เอาไปเอาจานมาใส่ เนาะค่ะ ผัดเสร็จสับนะคะพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นโต๊ะจะเบิ่งนำกันนะคะ ค่ะพี่น้องขึ้นโต๊ะเรียบร้อยนะคะ ในความบ้านนอกก็สิขอปิดคลิปนะคะพี่น้อง ค่ะขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาติดตามเขามารับชมนะคะ เขามาให้กำลังแรงใจแม่ครัวบ้านนอกค่ะ กับข้าวก็สิประมาณนี้มันนี่หลายเติบนะคะกับข้าวเก่าก็มีเนาะ ค่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ครัวบ้านนอกเด้อค่ะ กดปากกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะไปละค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ